สวัสดีจ้าพี่น้อง FC ช่องสุผู้สุคนนะจ้ะ มื้อนี้เฮาจะพาเนี่ยมาแนะนำกับพ่อพันธุ์จ้ะพี่น้อง พ่อพันธุ์ชื่อว่าจังไดพ่อ
เพชรตะวัน เจ้าเพชรตะวัน
เจ้าเพชรตะวัน
อันนี้ลูก
เป็นลูกรุ่งเพชรเด้อจ้ะพี่น้อง เจ้าเพชรตะวัน ทายาทรุ่งเพชร แม่เพิ่นเป็นสายดาวซีพี ตอนนี้เพิ่นอายุเท่าใดแล้วพ่อ
อายุ2 ปี
อายุ2 ปี ความสูงเด้อจ้ะ
ความสูง158
158 ตอนนี้ฟันจักคู่แล้วจ้ะ
ฟันน้ำนม
ฟันน้ำนมยังแน่นอยู่นะจ้ะ
ฟันน้ำนมยังเต็มอยู่
นี่จ้ะพี่น้อง เพิ่นจะเป็นควาย มันเด่นจังใดพ่อ
โครงสร้าง
โครงสร้างนะจ้ะ แล้วแต่ว่าเนื้อหนังก็ได้พร้อม
ได้เบิด
ได้เบิดสุส่วนจ้ะ เบิ่งเขาจ้ะ เขา6 นิ้วเด้อจ้ะ ให้เขาย่างเลยก็ได้พ่อ ย่างเลย กินหญ้าเลยก็ได้ หางยาวเด้อจ้ะพี่น้อง อยากเบิ่งไข่ไหมพ่อ หยุด หยุดให้เบิ่งไข่จักหน่อยนะ
ดูไข่หน่อย ดูไข่หน่อย
ไข่สวยเด้อจ้ะพี่น้อง ไข่ตรงเป๊ะเลย เอา
หางดี
หางดี กกหางใหญ่พี่น้องเบิ่ง
ไข่ดู
ถ่ายสวย
เออ
ไข่ เอ้า ลูก น้อยนึง น้อยนึง
ถอย ถอยนิดนึงลูก
ไข่ตรงเป๊ะเลยเด้อจ้ะ ไข่แบบรุ่งเพชรเลย ไข่ใหญ่แบบงัวบราห์มันนะจ้ะพี่น้อง สไตล์รุ่งเพชร ถ่ายกำลังมาจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นมาอยู่นำเฮาได้ จะเข้าเดือนที่ 2
สมุด สมุดเบิด
สมุดเบิด
ได้ส่วน
จ้ะ ตอนนี้เนาะจ้ะ รับผสมตัวละเท่าใดพ่อ
ตัวละ 3,000
ตัวละ 3,000 นี่คือ
100 ตัวแรก
100 ตัวแรก
ถ้า
หลังจากนั้น
จะเป็น
ปรับ
ปรับราคาใหม่
จ้ะ ยังบ่ทันได้บอกเนาะจ้ะว่าเป็นเท่าใด แต่ว่า 3,000 นี่คือให้ 100 ตัวแรกเด้อจ้ะพี่น้อง
ถ้าผู้ใดทันก็ทันเด้อพี่น้องเอ้ย
จ้ะ ก็จะมีจังซี่ล่ะ ก็จะให้โปรโมชั่นพิเศษสำหรับ 100 คนแรกที่มาทับกับเฮาเนาะจ้ะ 3,000 ประกันจักเทื่อจ้ะ
3,000 นี่ประกันให้จนติด
3,000 ประกันจนติดเด้อจ้ะพี่น้อง
แต่ว่าสามเทื่อนี่ ถ้ามันบ่ติดอะ ก็เขาต้องตรวจ ให้หมอตรวจมดลูกก่อน มันจังสิมาตรฐานครับ ประกันให้จนติดพุ้นล่ะ แต่ว่าต้องสามเทื่อเขาต้องตรวจมดลูกก่อนว่ามันมีความผิดพลาดบ่
แต่ว่าเทื่อเดียวก็คืออยู่จ้ะ ถ้าพี่น้องจับสัตว์ จับสัตว์ให้ดีจ้ะพี่น้อง เพราะว่าให้เฮา ถึงเฮาประกันจนติดกะ
มันจังสิบ่เสียเวลา
ก็ตาม เพราะว่าถ้าเกิดว่าเฮาประกันจนติดแล้ว พี่น้องบ่เบิ่งควายดีๆ มา พี่น้องก็จะเสียค่ารถมาคือเก่าจ้ะ ถ้าบ่อยากเสียค่ารถมาหลายก็คือเบิ่งควายดีๆ ให้มันเป๊ะ ให้มันตรงเป๊ะ ให้มันชัวร์ค่อยเอามาจ้ะ มันก็จะง่ายทั้งสองฝ่าย ผู้ใดอยากเข้ามาเบิ่งตัวจริงก็เข้ามาได้ซุมื้อเด้อจ้ะอยู่บ้านนาคำน้อย ตำบลวังหินลาด อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นจ้ะ มาบ่ถืกก็ลองปักหมุดเลยจ้ะใน GPS ได้เลย ชนัฐปภาฟาร์มเป็นภาษาไทย แล้วก็เบอร์โทรศัพท์จะเป็นเบอร์ 061-998-9593เด้อจ้ะ สั้นก็ไว้ส่ำนี้จ้ะ สวัสดีจ้า